สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้น 1810 นะคะ Xiaomi ค่ะ
ครับผม Xiaomi
บริษัทเทคจีนที่เราอาจจะคุ้นเคยกับมือถือราคาดี สเปคแรงๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลายคนรู้จักจากตรงนั้น
แต่ว่าภาพจริงๆ ตอนนี้คือมันไปไกลกว่านั้นเยอะมากเลย จากข้อมูลที่เราดูกันมา Xiaomi ตอนนี้เป็นเจ้าของ Ecosystem แบบ AIoT
AIoT บวก Internet of Things
ใช่ค่ะ สินค้านี่เป็นพันๆชิ้นเลย แล้วล่าสุดก็คือกระโดดเข้ามาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ด้วย
ครับผม สมรภูมิเดือดเลยทีเดียว
วันนี้เราก็จะมาแกะดูกันค่ะว่าธุรกิจเขาทำเงินจากอะไรจริง ๆ สถานะการเงินเป็นยังไง แล้วก็เดิมพันครั้งใหญ่อย่าง EV เนี่ย โอกาสความท้าทายมันมีอะไรบ้าง
ครับ คือถ้ามองย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นเนี่ย วิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้ง Lei Jun ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้มองแค่ขายของถูกนะ แต่ต้องการสร้างEcosystem ที่เชื่อมทุกอย่างด้วยเทคโนโลยี AIoT
อืม
ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าสินค้าคุณภาพดี แต่ราคาคนทั่วไปเข้าถึงได้
อ๋อ
กลยุทธ์นี้แหละครับที่เป็นฐานให้ Xiaomi เขาแตกต่าง แล้วก็ขยายไปธุรกิจอื่นได้เรื่อย
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาดูโครงสร้างรายได้กันก่อนดีไหมคะ ตามข้อมูลล่าสุดที่ได้มา
ๆ ได้เลยครับ
ตัวเลขค่อนข้างชัดนะคะ ว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยยังเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยทำรายได้ประมาณ60%ได้
ครับสัดส่วนใหญ่สุด
ใช่ค่ะ ก็มีทั้งแบรนด์หลัก Xiaomi เอง แล้วก็แบรนด์โลกอย่าง Redmi POCO อะไรพวกนี้
ที่เน้นราคาเน้นปริมาณขายทั่วโลก
ใช่เลย ถือว่าเป็นเครื่องทำเงินหลักของเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้ามองในแง่กลยุทธ์ระยะยาว หรือการสร้างความแตกต่างจริง ๆ เนี่ย กลุ่มผลิตภัณฑ์ IoT และไลฟ์สไตล์นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ
อ๋อ ถึงแม้รายได้จะรองลงมาประมาณ 29%ใช่ไหมคะ
ครับ แต่กลุ่มนี้แหละที่ทำให้คนติดอยู่ใน Ecosystem ของ Xiaomi
มีอะไรบ้างนะคะในกลุ่มนี้
โห เยอะมากครับ ตั้งแต่สมาร์ททีวี แล็ปท็อป สกูตเตอร์ไฟฟ้า เครื่องฟอกอากาศ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น ไปยันหลอดไฟอัจฉริยะ
อือหือ ครบวงจร
จุดเด่นคือมันทำงานเชื่อมกันหมดผ่านแอปเดียวเลย แล้วราคาก็จับต้องได้ด้วย
สะดวกดีเนาะ แล้วส่วนที่ 3 ค่ะ บริการทางอินเทอร์เน็ต อันนี้น่าสนใจมาก แม้จะทำรายได้น้อยสุดแค่ราวๆ 10%
ครับ น้อยสุดเลย
แต่ข้อมูลบอกว่าอัตรากำไรนี่คือสูงสุดเลยเหรอคะ มันทำงานยังไงคะส่วนนี้
หลักๆ เลยคือเขาใช้ประโยชน์จากฐานผู้ใช้มือถือ Xiaomi ที่มีเยอะมากอยู่แล้ว ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ MIUI ของเขานะครับ
อ๋อ MIUI ที่อยู่ในเครื่อง
ใช่ครับ รายได้ก็จะมาจากพวกค่าโฆษณาที่แสดงในระบบบ้าง ส่วนแบ่งจาก App Store ของ Xiaomi เองบ้าง
ค่ะ
หรือบริการเสริมอื่น ๆ อย่าง Finance หรือ Cloud Storage อะไรพวกนี้
เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับขายฮาร์ดแวร์ดึงคนเข้ามาในระบบนิเวศก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยสร้างรายได้ต่อเนื่องจากบริการซึ่งกำไรดีกว่ามาก
ถูกต้องครับ นักลงทุนจะชอบส่วนนี้เป็นพิเศษเลย เพราะมันยั่งยืนกว่า
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ธุรกิจที่ 4 ที่กำลังเป็น Talk of the Town เลย ก็คือรถยนต์ไฟฟ้า EV ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ แล้วการจะลงมาเล่นตลาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่าต้องมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมาก
ค่ะ
ๆ ซึ่ง Xiaomi เขามีตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลย คือมีเงินสด แล้วก็รายการเทียบเท่าเงินสดในมือเยอะมากจริง
เยอะขนาดไหนคะ พอจะบอกได้ไหม
ๆ โอ้โห ระดับหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เงินสดระดับนี้
ครับผม นี่แหละครับที่ทำให้เขากล้าทุ่มกับโปรเจกต์อย่าง Xiaomi SU7
ทั้งเรื่อง R&D ที่มันซับซ้อนมาก ไหนจะสร้างโรงงานผลิตขนาดใหญ่
การตลาดอีก สู้กับเจ้าตลาดเดิม
คือเงินทุนพร้อมมาก
ใช่ครับ เงินสำรองก้อนนี้เหมือนเป็นเบาะรองรับความเสี่ยง แล้วก็เป็นกระสุนเอาไว้ลงทุนในอนาคตด้วย ไม่ใช่แค่ EV นะครับ
ค่ะ
อาจจะไปลงทุนในสตาร์ทอัพอื่น ๆ เพื่อมาเสริม Ecosystem ของตัวเองให้แกร่งขึ้นไปอีก
โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องใหญ่ที่ทุกคนจับตาเลย สมรภูมิรถยนต์ไฟฟ้า การเปิดตัว SU7 เหมือนจะเสียงตอบรับดีมากเลยในจีน
ครับ กระแสดีทีเดียว
อะไรคือโอกาสสำคัญแล้วความท้าทายที่รออยู่ล่ะคะ
โอกาสที่ชัดๆ เลยก็คือการใช้ฐานแฟนคลับเดิม กับแบรนด์ Xiaomi ที่คนเชื่อถืออยู่แล้วมาต่อยอด
อืม
บวกกับดีไซน์เทคโนโลยีในตัว SU7 ที่เขาใส่มา กับราคาที่ค่อนข้างแข่งขันได้
ค่ะ
แต่จุดที่น่าสนใจกว่านั้นในมุมมองผมนะ คือกลยุทธ์ Human Car X Home ของเขา
Human Car Home
ใช่ครับ คือพยายามจะเชื่อมประสบการณ์ผู้ใช้ระหว่างมือถือ อุปกรณ์ในบ้าน แล้วก็รถยนต์ให้มันไร้รอยต่อที่สุด
อ๋อ เหมือนเป็น Ecosystem ที่ใหญ่ขึ้นไปอีกครอบคลุมการเดินทางด้วย
ถูกต้องครับ นี่คือสิ่งที่ Xiaomi หวังว่าจะใช้สร้างความแตกต่างจากค่ายรถเดิมๆ หรือแม้แต่คู่แข่ง EV รายอื่น
ฟังดูดีมีอนาคตมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าความท้าทายก็น่าจะหนักหนาสาหัสเอาเรื่องเลย ตลาด EV ในจีนตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นทะเลเลือดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Red Ocean ของจริงเลย การแข่งขันรุนแรงมาก
ค่ะ
ทั้งจากแบรนด์จีนด้วยกันเอง แล้วก็แบรนด์ระดับโลกด้วย Xiaomi ถือเป็นผู้เล่นหน้าใหม่มาก ๆ ในวงการนี้
ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ ทั้งเรื่องคุณภาพการผลิตในระยะยาว ความน่าเชื่อถือของรถ การบริหารหลังการขาย
อืม
และที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องเร่งขยายกำลังการผลิตให้ทันกับยอดจองหรือความต้องการ ไม่งั้นอาจจะเสียโอกาสไปง่าย ๆ เลย
ก็คือความท้าทายเรื่อง execution จริง ๆ นะคะ
ครับผมสำคัญมาก
นอกจากเรื่อง EV แล้ว มีปัจจัยอื่น ๆ ที่เราควรจะจับตามองอีกไหมคะสำหรับ Xiaomi
ก็ยังมีนะครับ อย่างเรื่องการเติบโตของตลาด AIoT กับ Smart Home ทั่วโลก ซึ่งอันเนี้ย Xiaomi เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
รวมถึงการขยายตลาดต่างประเทศอื่น ๆ เช่น อินเดีย ยุโรป ลาตินอเมริกา พวกนี้ก็ยังมีช่องให้โตได้อีกเยอะ
อืม
แต่ก็ต้องไม่ลืมความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ
อันนี้เป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมยาก
ใช่ครับ อาจจะส่งผลกระทบต่อ supply chain หรือการเข้าตลาดบางประเทศได้เสมอ
โอเคค่ะ งั้นขอสรุปให้เห็นภาพรวมชัดๆ อีกทีนะคะ Xiaomi วันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่บริษัทมือถือราคาดีแล้ว แต่เป็นบริษัทเทคที่มี Ecosystem แข็งแกร่งมาก
ครับผม
รายได้หลักยังมาจากสมาร์ทโฟนประมาณ 60%ตามมาด้วย IoT และไลฟ์สไตล์อีก 29%ซึ่งอันเนี้ยช่วยสร้างความเหนียวแน่นกับลูกค้า
ครับ
แล้วก็มีบริการทางอินเทอร์เน็ตอีก 10%ที่แม้จะเล็กสุดแต่กำไรดีที่สุด
ใช่ครับ ส่วนทำกำไรเลย
จุดแข็งสำคัญก็คือฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมาก มีเงินสดพร้อมรบในศึก EV กับรถยนต์ SU7 ซึ่งก็เป็นทั้งโอกาสใหญ่แล้วก็ความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดของเขาตอนนี้เลย
ถูกต้องครับ
ความสำเร็จระยะยาวก็คงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งการเจาะตลาด EV ที่แข่งกันดุเดือดให้ได้ การรักษาการเติบโตของ Ecosystem AIoT ให้ล้ำหน้าคู่แข่งต่อไป
ครับ
แล้วก็การบริหารความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ถือว่าเป็นการเดินทางที่น่าติดตามมากค่ะว่าเขาจะผสมผสานธุรกิจเดิมที่มั่นคง กับธุรกิจใหม่ที่โอกาสเติบโตสูงมากเนี่ยได้ยังไง
ค่ะ
ทิ้งท้ายกันด้วยคำถามที่น่าคิดนะคะ คือ Xiaomi เนี่ยมีทั้งวิสัยทัศน์ Human x Car x Home ที่ดูยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีเงินทุนหนาพร้อมสนับสนุนเต็มที่เลย
ครับ
แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยการบริหารจัดการธุรกิจที่มันหลากหลายมาก ๆ พร้อมกันทั้งมือถือ IoT บริการอินเทอร์เน็ต แล้วล่าสุดคือรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งแต่ละตลาดก็แข่งกันดุเดือดมาก ๆ อยู่แล้ว
ครับผม แต่ละสนามก็ไม่ง่าย
คำถามสำคัญก็คือ เขาจะสามารถทำทั้งหมดนี้ ให้มันประสบความสำเร็จไปพร้อม ๆ กันได้จริง ๆ หรือเปล่า นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าจะต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ